คลิปนี้นะคะเป็น Weekly Guidance นะคะ ไกด์ไลน์นำทางนะคะ มีผล หนึ่ง สัปดาห์นับตั้งแต่วันที่คุณเปิดคลิปนี้เข้ามาฟังหมอน้ำใช้ไพ่นะคะ ทั้งหมดก็จะมี Wizards Tarot นะคะ Life Purpose นะคะ Spiritual Card นะคะ Universe Messages นะคะ Angel Power Wisdom Card และ Energy Healing เราไปที่ไพ่ทาโร่ก่อนเนาะ โอเค ไพ่ทาโร่ ในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ ก็อาจจะมีการเริ่มต้นบางอย่างใหม่ เออ คุณอาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ความสัมพันธ์เพื่อนกัลยาณมิตรหรือผู้คนใหม่ๆ เอ่อ มีการเริ่มต้นทำความรู้จักทักทายนะคะ อาจมี เอ่อ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือบางคนก็อาจจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งคุณอาจจะแบบว่าดองไว้แล้ว ดองมานานแล้วนะคะ รอตกตะกอน รอหลายสิ่งหลายอย่างให้มันเกิดขึ้น แล้วตอนนี้คุณก็มีความเข้าใจ แล้วก็มีพลัง แล้วก็มี เรียกว่ามีพลังงานเต็มเปี่ยมนะคะ พร้อมที่จะเสกสรรสร้าง แล้วก็เนรมิตให้มันเกิดขึ้นจริงแล้ว หรือหลายๆคนที่อาจจะมีตัวเลือกว่า เอ๊ะ ฉันจะเริ่มอันนั้นก่อนดี หรืออันนี้ก่อนดีนะคะ อะไรก่อนก็ได้ ตามแต่ที่ความเอาเป็นว่าคุณทำอะไรก็ได้ เอาตามความตื่นเต้นสูงสุด ถ้าคุณรู้สึกว่าทำสิ่งนี้แล้วคุณรู้สึกตื่นเต้นกระตือรือร้นมี passion ที่จะทำให้คุณเริ่มลงมือทำแบบนั้นก่อน ทำสิ่งสิ่งนั้นก่อน อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึก เออ มันตื่นเต้น มันแบบมี passion ที่จะทำให้คุณเริ่มจากสิ่งนั้น โปรเจกต์นั้นนะคะ เพราะมันเป็นพลังงานที่ดีถ้าคุณอยู่ใน flow นะคะ ในกระแสแห่งพลังงานที่มันตื่นเต้น พลังงานที่มี passion มีความหลงใหล มีความสุข มีความเบิกบานใจ มีความ happy ที่จะทำเนี่ย มันจะทำให้สิ่งสิ่งนั้นน่ะสำเร็จโดยง่าย ราวกับว่าคุณเสกมันมาได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณแบบมี passion กับการทำอะไรให้คุณเริ่มทำสิ่งนั้นก่อนเนอะ ถ้าตัดสินใจไม่ได้ เพราะว่าดูเหมือนว่าคุณจะมีหลายตัวเลือกอะที่คุณแบบอยากทำให้มันเสร็จแล้วก็เพิ่งตกตะกอนได้ในสัปดาห์เนี้ย คือแบบว่า เออ ฉันตกลงจะทำสิ่งนี้แหละ เออ passion มันเพิ่งมา เออ ความตื่นเต้นมันเพิ่ง ความกระตือรือร้นที่อยากจะทำมันเพิ่งมา ก็ขอให้คุณทำสิ่งนั้น อันนี้สำหรับคนที่มีโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นอยากจะทำ หรือบางคนที่อย่างที่บอกนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะได้สร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาเนาะ บางคนก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเอ่อ แต่ด้วยแบบจริงๆแล้วความรู้ที่คุณมีอยู่ตอนนี้มันเต็มเปี่ยมเต็มล้นไปหมดแล้วล่ะ เออ มันรอแค่คุณแบบทำให้มันแบบปรากฏ ทำให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปธรรม อืม ในเรื่องของ เอ่อ จินตนาการ การสร้างความคิดใช้ความคิดสร้างสรรค์น่ะ สิ่งที่มันอยู่ในหัวน่ะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีมากนะคะ ที่คุณจะทำให้มันปรากฏเป็นจริงในชีวิตคุณเนาะ อืม หลายคนตอนนี้ก็อาจจะมีโอกาสในหนึ่งสัปดาห์นี้อาจจะได้เดินทางนะคะ ไปต่างจังหวัดช่วงนี้อาจจะกลับบ้านค่ำๆหน่อยนะคะ แล้วก็อะไรก็ตามแต่ที่คุณคิดลงมือทำนะ หรือหรืออะไรก็ตามนะคะ ที่คุณกำลังแบบว่า เอ่อมี passion ที่อยากจะทำให้เสร็จนะคะ ก็ขอให้คุณแบบมุ่งมั่นตั้งใจ แต่สิ่งหนึ่งที่จักรวาลอยากจะเตือนคือ อย่าลืมดูแลตัวเอง เอออย่าละเลยตัวเองเป็นอันขาด ไม่ใช่แบบมันอยู่กับงานแล้วคุณก็แบบลืมนะคะ ที่จะพักผ่อนดูแลตัวเอง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะ แล้วหลายคนนะคะที่กังวลว่าเออแล้วงานที่ฉันจะทำเนี่ยสิ่งที่ฉันจะทำเนี่ย งานเนี้ยมันจะได้เงินไหมแล้วงานเนี้ยมันจะนำ ความสำเร็จมาให้ไหมนะคะ แล้วมันจะได้เงิน เพียงพอไหมหรือฉันจะมีเงินลงทุนไหมอะไรเงี้ยถ้าคุณมีความกังวลเรื่องการเงินนะคะจักรวาลบอกว่าให้คุณเอาความกังวลนี้ออกไปเลย เพราะยิ่งคุณกังวล ใจนะคะ หลายคนที่เข้ามาฟังที่นี้อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของการเงินรายจ่ายที่มันเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้มันมีรายจ่ายเข้ามาแบบที่มันนอกเหนือรายจ่ายปกติเยอะจัง และเงินเก็บฉันเนี่ยมันก็จะแบบพองๆไป ถ้าคุณมีความกังวลเรื่องนี้คะสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกก็คือ หยุดความกังวลตรงนี้ เพราะยิ่งคุณกังวลคุณจะ คุณจะยิ่งกังวลเรื่องนี้มากขึ้นนะนึกออกไหม ความกังวลของคุณในเรื่องของการเงินเนี่ย ตอนนี้นะ ตอนนี้นะ ความกังวลของคุณเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ย เอ่อถ้าคุณแบบกลัวเงินไม่พอ กลัวเงินหมด กลัวไม่มีจ่าย กลัวรายได้ไม่เข้า ความกลัวเหล่านี้จะดึงดูดสิ่งสิ่งที่คุณกลัวเข้ามามากยิ่งขึ้น เพราะจักรวาลมีหน้าที่ขยายสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณพูดซ้ำ สิ่งที่คุณรู้สึก ถ้าคุณรู้สึกความกังวลเรื่องการเงิน คุณรู้สึกขาดแคลน คุณรู้สึกว่าเงินไม่พอ คุณรู้สึกว่าเดี๋ยวเงินเก็บฉันหมดแน่เลย คุณรู้สึกแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งสิ่งเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จักรวาลอยากจะเตือนคุณก็คือ คิดดูดีๆว่ามันมีปัญหาแล้วหรือยัง เพราะบางที คุณกังวลไปล่วงหน้า คุณไม่ได้อยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งมันจะทำให้ความขาดแคลนนั้นเกิดขึ้นจริงๆ เพราะจักรวาลมีหน้าที่ขยายสิ่งที่คุณคิด ถ้าคุณคิดว่าเงินจะไม่พอ เดี๋ยวเงินมันจะไม่พอจริงๆ มันจะไม่พอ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 ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือความจริงของจักรวาลเนาะ โอเค ไปดูไพ่ชุดต่อไป เนี่ย เอ่อ ไพ่ Life Purpose ก็บอกว่า เนี่ย คุณมี คือ ในการตัดสินใจเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ตามแต่ เออ คุณมีทางเลือกมี option เต็มไปหมดเลย แล้วคุณเลือกอะไรก็ได้ คุณเลือกอะไรก็ได้นะคะ สิ่งสิ่งนั้นมันจะเป็นจริงสำหรับคุณ อืม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกอะไร และจักรวาลขอให้คุณเลือก เลือกและทำ นะคะ เพราะว่าไม่ว่าคุณจะเลือกเปิดประตูบานไหนก็ตาม ในสิ่งที่คุณอยากจะทำในอนาคต หรือว่ากำลังคิดจะทำอยู่ มันแบบรอคุณน่ะตั้งนานแล้ว เพียงแต่ว่าคุณไม่ตัดสินใจก้าวเข้าไปหรือเปิดประตูบานนั้นสักทีเนาะ หลายคนเนี่ย เอ่อ อาจจะอยู่ในช่วงที่ มีแรงบันดาลใจนะคะ ตัวคุณเองเนี่ยมีความสามารถในการเยียวยานะคะ สร้างแรงบันดาลใจสอนหรือว่าสร้างความบันเทิงด้วยการ เอ่ออาจจะโพสต์ข้อความอาจจะด้วยการใช้คำพูดนะคะ คำพูดของคุณนะคะที่คุณส่งผ่านคนอื่นผ่านการพูดคุยนะคะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สองคนหรือว่าพูดคุยกับมวลชนหรือว่าโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ ล้วนมีพลังแห่งการเยียวยานะคะที่จะสามารถส่งต่อคนอื่นได้และถ้าคุณกำลังฝึกฝนใดๆก็ตามแต่นะคะ ขอให้คุณ ฝึกต่อไปเรื่อยๆเพราะมันจะทำให้คุณเกิดความชำนาญไม่ว่าคุณกำลังฝึกอะไรก็ตามแต่หรือกำลังที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างใหม่ๆก็ตามแต่ ให้คุณฝึกฝึกไปเรื่อยๆแล้วคุณจะชำนาญเองเนาะไปดูไพ่ Spiritual Card นะคะ วันนี้มีไพ่หลายชุดมากอะ อ่ะเนี่ย Self Care ทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดคือร่างกายของเธอจงดูแลเขาให้ดี ใครบางคนนะคะอาจจะคิดถึงใครก็ได้นะคะตอนเนี้ย คุณคิดถึงเขามากอ่ะจักรวาลก็เลยบอกว่าถ้าจะคิดถึงเขาขนาดเนี้ย ก็วางอีโก้ของเธอลงซะแล้วติดต่อเขาเถอะ และสุดท้ายนะคะ believe สิ่งที่เธอต้องการในตอนนี้ก็คือความเชื่อและทุกอย่างเป็นไปได้เสมอถ้าเธอเชื่อ ต่อไปนะคะไพ่ Universe Messages เธอคือผู้นำความรักและแสงสว่างมาสู่โลกนี้นี่คือภารกิจของเธอและนี่คือเหตุผลที่เธอมาเยือนโลกนี้ จงให้ความสนใจกับแนวคิดใหม่ๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เพราะหนึ่งในแนวคิดนั้น คือเมล็ดพันธุ์สำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่สามารถนำไป นำเธอไปสู่อนาคตที่เบิกบานได้และสุดท้ายนะคะ จงอ่ะเนี่ยเห็นไหม <laughs> ข้อความมาตรงกับไพ่ทาโร่เลยจงหยุดคิดว่าเธอไม่มีเงินเพราะความคิดนี้แหละคือตัวปัญหา เธอต้องคิดว่าเธอมีเงินและมีมากมายเหลือเฟือด้วยนะยิ่งคุณคิดว่าคุณไม่มีนะคะจักรวาลจะขยายนะคะจักรวาลจะขยายอ่ะต่อไปนะคะอีกสามใบ New Beginning นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงสัปดาห์นี้ให้คุณแบบว่าเริ่มต้นทำบางอย่างใหม่ๆ เออทำสิ่งใหม่ๆนะคะและจงเชื่อว่ามันเป็นไปได้สำหรับคุณเออ แล้วก็ perfect timing และเชื่อมั่นในเวลาที่เหมาะสมไม่มีอะไรที่มาถึงคุณช้าไปหรือเร็วไปทุกอย่างอยู่ในจังหวะอันศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วเมื่อถึงวันวันนั้นวันที่คุณได้ผลลัพธ์นะคะไม่ว่ามันจะช้า ตามความรู้สึกของคุณแต่จักรวาลอยากให้คุณรู้ว่ามันเหมาะสมแล้วที่คุณจะได้ในช่วงเวลานั้นๆเพราะฉะนั้นจงเชื่อเชื่อในเวลาอันศักดิ์สิทธิ์นะคะและ manifest success นะคะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะ manifest สิ่งที่คุณ ปรารถนานะคะ ที่คุณจะแบบเสกสรรสร้างที่คุณจะจินตนาการสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่คุณจะ manifest นะคะ เพราะพลังงานมันได้ได้แล้วนะคะ มันได้แล้วมันเหมาะสมแล้ว เพราะฉะนั้นใครอยู่ในสาย manifest ช่วงนี้ manifest ได้เลย มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก การฮิวใจฮิวกายนะคะ ในสัปดาห์นี้ ขอให้คุณกำหนดขอบเขตอะไรได้อะไรไม่ได้นะคะ วางแผนสำหรับตัวคุณเองเนาะ และใช้การออกกำลังกายโดยการใช้ชี่กงบำบัดนะคะ หรือใช้โยคะก็ได้เนาะ ก็มีความคล้ายกัน และคุณจะเยียวยาตัวเองด้วยมิติใดก็ตามแต่นะคะ ตามใจคุณเลย พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ